สวัสดีครับผมพี่น้องลูกอีสานพันธ์จำเป็นครับผมใส่ตุ่มใบสองหลังตุ่มตุ่มปลาไหลครับผมตุ่มปลาไหลตุ่มเย็นเอ็กซิมานบอมานเยียมถุงมาอย่างนี้สิเปลวบ่หึงของซางมันแตงจังไหนกัดถึงสิเปลวกับผมไม่ยังครับถัาหักกันมันแก่นแห้งแบ่งปันกันคือเก่าครับผมลูกอีสานพันธ์จำเป็นครับผมหักกันไว้ดีกว่าสร้างกันครับผมนี่กัดหนูก็ลังเริ่ม มีหลูกครับผมก็เลยว่าสีเอาลูกมันไหวเห็ดพอพันไปพันคุณเสียงนกกวักนกไอหน้าห่องแซวอยู่ครับไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันครับผมวสิมานประมานนี่ครับกอตะไคร่ตาคนปลูกไว้ตาปลูกไว้คือุ้นขี่นูตที่แล้วนี่ คุ้นขี่หนูครับผมนี่คือคุ้นขี่หนูเขียวปึ๊ดเลยมันปูกะซี่กอมีอีกสองกอรครับผมคือคุ้นขี่หนูเขียวปัดเลยไปครับผมลุยกันวันสิมามันบ่มัน,มนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อนเลิกงานมาดติสมันบ่มันดอกเดี๋ยวไปเบิ่งน้องใหม่กันครับผมพอไะเด็กแกล่ะไป บยากกิแกงหน่อไม้นะอยากยากินอ,อยากแกงนกหน่อไม้ครับผมอยากกินแกงหน่อไม้เอาเอาอยากกินกับเด็กแกงอยู่หอกครับมีขนแขนงมีหยังอยูอ่มีแหนงอยู่แขนแนงเกิดใหม่ครับผมนี่ก็นี่นี่นี่นะครับเด็กแกงอยู่ดอกเอ้ามืออ,อื่นมืออ,อื่นเดี๋ยวกลับมาจากไปทุระเด็กแกงอยู่ แกงแท้ๆครับผมไปไปเบิ่งกันนกมันสิขึ้นห่างขึ้นคอนนอนแล้วไปลุยกันครับผมโอ้ยเอารถมาปรับพื้นที่ครับผมก็ปรับพื้นที่กัดยกยกล่องพร้อมมันสิปลูกมันใบห,หนูทั้งพี่กัดใหญ่ยยแล้วครับผม เริ่มได้คุดแล้วได้คุดไปเลี้ยงหนูแล้วไปกับผมเดี๋ยวไปพอกันอยู่ถุงกระมะน้ำครับผมเช็กสิมานประมาณเดี๋ยวเบิ้งจันก่อนลันบ่ด้วยยังเลยว่าเบิ้งจันครับผมมานก็คือหมานบปรมานก็บผเป็นอยังเอาจันลันครับผมจันลันแล้วอ๋อหนังขึ้นเหงื่อเดี๋ยวได้รัส่งมุอครับ โอ้ยถือยังบ่ถือเด้อพี่นอ้องเด้อเดี๋ยวผมให้เบิ่งเด้ออุ่นทั้งในอ,งอุ่น,น,น,นรับอุ่นดินดอกดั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 กจุ่มยันบ่ขอบพี่น้องนั่นนั่นทั้งในอยครับนั่นนั่นนั่นปลาสลิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านอ๋อสลิดกับสลิดตัวสลิดกับเอาตัว เสลิดเขาจันโอ้ยไม่แมนหมดหลอพ่อมีกินน้องดูดูนี่ครับพอมีกินน้องแม่บางใหญ่หนึ่งคุณป้าหมออยียครับมีป้าหมอตัวนึงเดี๋ยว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 เดยเดครับ นี่ครับเข็เขงเมงมงามครับผมเข้าจันได้จังไดนี่โอ้โโอ้ยจันกับกลุ่นลูกหัวครับผมอด,ด่อดาห์ัวไดยวมาปะาอีเด้นี่พ่อได้ใส่ข้้งเมื่อเรวจันก็เด่นดีนะมันอยู่ทางไตมันอยู่ทางท้องเหนียบร้่อยบพื่กินครับผม โอ้ยเริมผู้พังแล้วครับ,บรอีกบงว้นี้ละน้ำลดแล้วยันยันจาพังแล้วยันตุ่มเบื่อนี่ใส่ไปสองขึ้นแล้วไปครับไปบ่แล้วก็ไปจะใช่ป่ะดิไปเบิ่งเบิงมันจีมานบ่มันกับมันบ่มันกับ้างมันเถอะไปครับไปพอกันหยุดตุ่มปลาไหลหมดละ นัครับผมบางหันตุ่มแล้ว,วมีโตบววะเดินหลอหอบตาหลอหบตามี่ยังผิดปกติบะมืดแล้วครับเด้อหลอบตาบักหอยครับบ,บักหอยเดี๋ยวบางตุ่มครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมมีโตบวมีโตก็ดีบะมีโตก็บวเป็น่ยังถือบบว่าบรหมาน โอ้ยหลังเหล็กเฝ้าครับผมไอพี่น้องบัวลายจักตัวเอาเอาไปนี่ละไปหลังแหลกบัวหมานครับผมเจ้าว่าเ้ากระเด็ดปลาสลิดตัวหนึ่งกับปลาเข่งตัวหนึ่งครับผมไปเบังหลังที่สองเดี๋ยวหูกัน กันบ่ถือกะบ่เป็นยังครับผมขันมันก็ดีไปขันบ่มานก็เป็นยังมือไม่ค่อยหากันไปครับผมเดี๋ยวไปพ่อกันอยู่ตุ่มหลังที่สองเลยครับนี่ครับพ่อพี่พี่งมันเด้ผ่านมาแล้วเอ้ากระเบื้องงันซะเลยรอบครับผมนะรอบห้างแหลวล่ะบ่ท่านได้ซ่อมอยู่เอ้าเมื่อนั้นมาเห็น อันนี้อยู่ไม่เห็นว่ามีแนวเขาอยู่เดี๋ยวไปบิ่งกันว่ามันอีหยังเขาโอ้ยเดี๋ยวถถาเบิ่งกันครับว่ามันมีอีหยังเขาไปแต่มันมีแนวเขาอยู่ล่ะ นึกินได้บ่ไดนึกถิเดียพอยุ้นะนะเดี๋ยวยกเดี๋ยวยกไ,ไม่หยครับผมนั่งล้ล่ะรอ นี่จเด็ดแนวเดียวพี่น้องเอ้ยได้ตัวไหมนุ่นเก่งด้วยกุญแจมืออยู่ครับพี่น้องเอ้ยได้ลูกได้ดูดิครับไงทองเตาเข่าครับผมเอ้อโยนลงไปไปว่ายน้ำแต่ตายจะจะเสือด้วครับเด้อ ีได้อีกแล้วครับผมเตาใบใหม่ครับผมเตาใบไม้นี่เขาว่าเตาใบใหม่ครับนี่อันนี้งามบ่ไม่ต้องลงมาลูกไม่ต้องลงมานี่ครับเตาใบใหม่ครับผมกปล่อยมันคือเก่าแล้วครับไปลูกไปโยนลงน้ำไปแล้วีีอกตัวนึงโอ้ยโหสามัวครับพ่อแม่พี่น้องเตาขอหลอ่อเตาหน่อยครับผมวะ เดี๋ยวสิได้ส่มไม่อยู่ครับนี่มีเวลาบ้างๆางก่อนว่างว่างไว้ก่อนไปเสือหลวดมาใส่แล้วเ็าใหม่มาใส่ขัดมันลมดินลม เต่าได้ลูกเต่า<ไ>ปอ่ะปล่อยไปแล้วลูกปล่อยไปแล้วอย่าลงมาอย่าลงมาขึ้นไปมันมืดมันมืดหนหยครับโตัวงาม tôi cũng quần các vùng bọc máy này หนาเต็มเต็มอาไปนําครับผมบันนใหได้กียุบโอ้ไปกับผมพีม่ดน,น้องเดี๋ยวไปบึงตุ่มปลาไหลอีกหลังหนึ่งครับผมมันสีมานบ่ไปครับไปพอกันอยู่ตุ่มเลยไปครับผม ในเมือ่อกกลงเว็นมันบม่มีเวลาเบิงมาเบิงยังมือแรงนี่ละเบิงเด็กดตัครับทุ่มนึงไปครับโอ้ไม่ไฟของอายาพอยู่เยวตรงมเมื่อเขี้ยเขัาไปทั้งทั้งในในเบิงไกว์เขามีทางยางครับผมเอา้าเบิงตุ่มหลังที่สองเบิงสมานบ่ ใส่แบบง่ายๆครับผมนีม่ใส่ไปยังสี่เ่ะออ้ชิม,มีโตบองใส่รอบนาแรงใส่รอบเดือนมีหน้านาแรงพอดีกันถือกันถือวาโศกซอยโอ้ยคือสิหน,นักหนักอืเดี๋ยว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 โอ้ มานอยู่เด้อพี่น้องมานอยู่เด้อมานอยู่ครับมานอยู่ครับหลังทีสองหลงมาจากไหนนี่บักใหญ่เลยตัวนึงนะ่ะตัวนึงนหน่อยตัวนึงใหญ่ห้วยหลงมาจากไหนนี่ห้วยมานอยู่มานอยู่มานอยู่หวยวัสิใส่เลยนเลียนโมนตัวนี้คือีิลี่ตัวนี้ยังน้องของคนทั่ว เดี๋ยวโอ้เม่งตดโอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวต้องเม่งออกก่อนกับเขียดตัวนึงเต็นเข้าไปตอนไหนบู <c oughs> เอาด้วยครับด้วย <c oughs> มานอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่มานอยู่ครับ đây dưới 2 tổ Đó, thứ ba Đó, số phân xâm đẹp cực nhạc có thể xây đôn tường không sẽ thúng con khắp thứ ba bố giới thiệu tôi này mán vô ชื่อว่าได้เยอใหญ่เยอครับในใหญ่เติบู่ครับผมได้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 ใส่ได้เลยรุ่นนี้สมก็คขึดอ,อยากอยู่ใครก็สื่อเขาอยู่สื่อเขากระเพ่งมันจำเป็นต้องหาเดี๋ยวเอาวางไว้ดีละ Một coni mọi coni là mọi người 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 นี่ครับพื้นที่ข้องคือเก่าครับผมดูอีสานพันธ์จะเป็นครับผมสวัสดีครับอีกครั้งหากันมันแก่นหักแป้งแบ่งปันกันคือเก่าครับผมกระมานอยู่ได้โตอยู่ครับผมได้ยิมาสองตตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งหน่อยแล้วก็มีปลาสลิดปลาหมอปลาเข็งบันปลาเข็งห้องพ่อได้กินครับผมดูอีสานพันธ์จะเป็นหากกันมันแก่นหักแป้งแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้ำด้วยครับเด้ออุสาพันจะเป็นสวัสดีครับขอบคุณครับที่ชมคลิปผมบรรยากาศชิมมืเแรงครับผมนีแลข้องบ,บังยหญยเลยนี่ไปครับผมโอ้ตุ่มไปนีล่ละ อันน้ำขึ้นอีกจังค่อยใส่ครับผมตอนนี้น้ำเริลืมขยับลง